ครับคลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบ แปลงไฟสูงนะครับไฟ 200 ถึง 300 โวลต์ DC นะครับ ให้เป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับก็ตาม Switching หรือว่า Power Supply นะครับตัวที่ทดลองนี่ก็มีอยู่ 2 ตัวนะ นี่นะฮะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจะตุ้มตามไหมจะช็อตไหมอะไรไหมด้วยนะ <laughs> อุปกรณ์ที่ทดลองนะครับตอนนี้ก็คืออันดับแรกเนี่ยผมใช้ Power Supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะฮะจัม ดำแล้วก็เขียวนะครับให้ Switching ทำงานนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะต่อนะครับ นี่นะฮะปลั๊กอันนี้คือปลั๊กไฟ ต่อไฟ DC 200 โวลต์เข้านะครับ จ่ายให้กับบอร์ด ดูว่ามันจะทำงานได้ไหมนะครับ อันนี้คือการทดลองนะครับแล้วก็จะได้ไฟ 12 โวลต์นะครับไปใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่น สามารถนำไปประยุกต์อะไรได้ไหมได้หลายอย่างนะ พวกไฟ 12 โวลต์เนี่ยก็เอาไปใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆนะครับ พวกมอเตอร์เล็กๆหรือว่าพวกหลอดไฟอะไรต่างๆได้นะครับพวกปั๊มน้ำ 12 โวลต์อะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ หรือว่าถ้า X เปิดขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือใช้ไดโอด 5 ขานะ เอามาทำเป็นไฮบริดได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นะฮะ เอามาเป็นไฮบริดได้เลยนะเนี่ยถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์หน่อยนะครับ ก็เอา นะครับมา ใช้กับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็คือเราเอา ไดโอดบริดจ์ 5 ขานะครับ แล้วก็จ่ายไฟ เข้ามานะครับปกติแล้วเอาโซลาร์เซลล์มาผสมนะครับสำหรับคนที่เปิดคอมพิวเตอร์ ทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วต้องการลดค่าไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นไฮบริดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้ปลั๊กกันระเบิดนะครับนี่นะฮะปลั๊กกันระเบิด กันช็อตนะปลั๊กกันช็อตเรียกว่าปลั๊กกันช็อตนะครับ เสียบก่อนนะครับ โอเคต่อไป เราจะทำการจ่ายไปเลยนะจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับ โดยที่ไม่สนใจว่ามันจะเป็นขั้วไหนนะฮะ ถ้ามันช็อตมันอะไรเนี่ยมีปลั๊กกัน safety ไว้เรียบร้อย คีบขาไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูว่า ไฟมันจะออกไหมอะไรไหมยังไงไหมนะครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับ ขยับออกก่อนนะ ห่างกันหน่อยนะครับ <laughs> เอาละเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะช็อตตุ้มตามอะไรไหมหรือว่า switching จะทำงานไหมหรือว่า supply ของเราจะทำงานไหมนะครับ เอาละ1 2 3เปิดนะครับ ไฟติดแป๊บหนึ่งนะครับ พัดลมทำงานนะครับ ลองวัดกระแสนะครับ กระแสในบอร์ด ตอนนี้นะครับจะเห็นว่า ไฟมานะครับเราจะตั้งย่าน DC นะครับ อันนี้ผมจะลองวัดที่ไดโอดก่อนนะครับว่าเขามาเป็นไฟ DC 200 โวลต์จริงๆนะครับ จึ๊บ จึ๊บนะครับนี่เห็นไหมฮะเป็นไฟ DC นะ213เนี่ย213นี่คือไฟ DC นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ สามารถเอาไดโอด5ขานะครับมาทำเป็นไฮบริดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เปิดคอมทั้งวันนะ นี่นะ ก็ได้ไฟ DC ประมาณนี้นะครับเอาโซลาร์เซลล์มาผสมได้เลยนะครับ นี่ โอเคต่อไปมาดูไฟในบอร์ดนะครับ บอร์ดของเรานะครับจะเป็นยังไง โดยที่ผมเคยวัดแล้วเนี่ย มันจะต่ออนุกรมกันแล้วก็ ใช้คาปา เบอร์อันนี้นะครับเบอร์200โวลต์นะครับ ต่อแบบอนุกรมกัน เมื่ออนุกรมกันแล้วเนี่ยมันได้ไฟ300นะครับลองดูตอนที่มันอนุกรมกันนะ เราดูนะฮะเดี๋ยววัดให้ดู อันนี้ไฟในบอร์ดนะครับ โวลต์มันตกไปนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ293โวลต์นะครับถ้าจ่ายเป็นไฟ AC มาจะเป็น300โวลต์พอดีนะครับ มันอนุกรมกันแล้วก็ จ่ายให้ข้างละ150โวลต์นะครับ ลองดูนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหม144นะครับ โวลต์อาจจะตกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันโดนบิดกระแสมานะครับนี่นะฮะ147โวลต์นะครับ อันนี้เนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยสามารถทำเป็นคอมพิวเตอร์ไฮบริดได้เลยนะครับใช้ไฟฟรีนะครับ นี่นะถ้ามีไดโอด5ขานะเอาไปประยุกต์ได้แล้วไฟ output ตรงนี้เนี่ย เอาไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะครับ ครับผม ทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้มันมีข้อดีนะครับสำหรับคนที่ เปิดคอมทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วต้องการลดค่าไฟเนี่ย เราสามารถใช้ไดโอดบิด5ขานะอันนี้ของผมเป็น4ขาครับคือตัวอย่างนะ เราเอา5ขานะครับมาผสมโซลาร์เซลล์นะครับ ผสมโซลาร์เซลล์200กว่าโวลต์นะครับ จ่ายเข้าไป 230 โวลต์นะครับ จ่ายเข้าไปอนุกรมกันนะจากแผง ก็ ไฟมันก็จะเยอะกว่า ไดโอดบิดนะครับ ก็สามารถที่จะ มาดันนะครับ จ่ายแทนให้กับ Power Supply ได้เลยนะครับผม แล้วแต่เอาไปประยุกต์นะครับ นี่คือเป็นแนวทางนะ อันนี้ก็ทดลองให้ดู ต่อไปเราจะมาทดสอบกับ Switching กัน Switching นะครับ ปิดมิเตอร์ก่อนนะครับ ปลดสายทุกอย่างนะครับ เพื่อความปลอดภัย อันนี้ รู้แล้วนะครับว่า ถ้าใครเปิดคอมทั้งวันทั้งคืนเนี่ยสามารถที่จะ ทำการบิดกระแสแล้วเอาโซลาร์เซลล์มารวมได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ไปซื้อ on grid นะครับ เราแค่ซื้อแผงมาเยอะๆนะครับ หรือว่าแผง amorphous ก็ได้ มันก็ได้โวลต์สูงนะครับ เอามารวม แล้วก็จ่ายให้บอร์ดนะครับ ที่นี่เนี่ย เราจะมาทำการ ทดลองนะครับ ผ่าน switching บ้างนะครับ สมมติว่าไฟ 230 นะครับ 210 โวลต์ DC นะครับ ได้จากแผงแล้วก็ได้จากไฟบ้านนะครับ มาจ่าย ให้กับ switching จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมปลดสายจากไดโอดบิดก่อน เอาสายเข้านะครับ ลายกับนิวตันนะครับ เดี๋ยวเอาไฟ DC เข้านะ จาก ไฟกระแสสลับมันถูกแปลงในบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ให้เป็น DC มันก็เลย รับไฟ DC ได้เลยนะครับ ผมไม่สนนะว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ จับใส่ไปเลยนะ มันได้หมดนะครับ มันถูกบิดกระแสของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค ลายกับนิวตันถูก ล็อกไว้ละ นี่นะฮะ ล็อกน็อตแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการนะครับ คีบกับ ไดโอดบิดนะครับ อันนี้ทดลองนะ สมมุติว่ามีไฟจากโซลาร์เซลล์มาสูงๆเนี่ย ทำเป็นไฮบริด ก่อนเข้า switching ได้นะครับ เพื่อจ่ายกระแสเสถียรนะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเอา มาผสมไฟเนี่ย มันจะไม่เสถียรนะครับ เอาการไฟฟ้ามาผสมก็โอเคนะ ลองคีบดูนะครับ มันจะตุ้มตามไหมก็มีปลั๊กกันระเบิดนะครับ โอเคเรามาทดลองกัน เสียบปลั๊กนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับนี่สวิตช์ของผมนี่นะฮะ เอาละ อ้าวมาเฉยนะครับ มาเฉยนะ ลองวัดกระแสดูครับ ลองวัดกระแสดู ดูดไหมนะครับ <laughs> มีไฟนะครับดูดด้วยนะ ถ้าไม่ระวังดูดนะครับ ลองวัดดูว่าไฟมากี่โวลต์นะครับ มีเสียงเครื่องทำงานด้วยนะครับ ตั้งมิเตอร์ให้ดูนะครับ ดูโวลต์บวกหรือลบนะครับดูเอานะ14โวลต์นะครับ นี่นะฮะ14โวลต์นะครับ นี่นะฮะ14โวลต์ ทำงานนะครับก็สามารถที่จะ เอาไฟโซลาร์เซลล์นะครับมาผสมหรือว่าเป็น step down นะครับเป็น step down ลดไฟสูงนะครับจาก high volt กลายเป็น low volt นะครับแล้วจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ก็ได้ แปลงไฟเป็น220โวลต์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เอาไปประยุกต์นะ อันนี้ก็ทดลองให้ดูนะครับว่า power supply นะครับ กับ switching นี่นะฮะ มันที่จะสามารถ รับไฟ DC ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่แนวทางนะครับผมที่เราเอาไปประยุกต์ใช้หน้างานนะครับ ให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็ช่วยลดค่าไฟอย่างที่ผมบอกนะครับ ในต้นคลิปว่า เราทำเป็นไฮบริดได้ จ่ายเอาไฟโซลาร์เซลล์มาจ่ายได้นะครับ นี่นะฮะถ้ามีไดโอดบิด5ขานะ จับรวมได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับก็ ศึกษาร่วมกันนะครับก็ทดลองให้ทุกคนได้ดูนะครับมีคำถามสงสัยก็คอมเมนต์ได้นะครับผม สวัสดีครับ